ถนนรอบนอกนะคะ ถนนรอบนอกที่จะไปทางกางเต็นท์หรือทางหาปลานะคะ ไปหาปลาท้ายเขื่อนนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นพะยูงทั้งหมดเลยนะคะ เป็นป่าพะยูงทั้งหมดนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น ต้น พะยูงบ้าง แล้วก็จะมียูคาบ้างนะคะ แล้วก็มีต้นตะเคียนค่ะเพื่อนๆ มีตะเคียนทองนะคะ ตะเคียนทองนะคะ มีต้นมะขาม มีต้นยางนานะคะ ค่ะ อันนี้หลังเขื่อนนะคะ เป็นถนนรอบนอกของ สถานที่ที่เรามาตะกี้นี้นะคะ อันนี้ทางลงไปนะคะ ไม่ใช่ลงตรงนี้เหรอคะ อ๋อ นี่เป็นบ้านเจ้าหน้าที่ อันนี้จะเป็น ทางลงนะ เรามาตรวจสอบนะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย เอาไป มาหาปลากันนะคะ ค่ะ นี่ มากางเต็นท์นะจอดรถนะคะ รถเยอะๆน่าจะมากางเต็นท์อีกอย่างหนึ่งก็มาหาปลา มาเช่าเรือแล้วก็หาปลากลางคืนหรือเปล่าคะ หาไปกินไปหรือเปล่า <laughs> เขื่อนตรงนี้นะคะ บีก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ก็จะแห้งนะคะ ก็จะสวยอีกแบบนะคะ มีสีน้ำตาล สีฟ้า สีเขียวนะคะ นะตามฤดูกาลนะคะ อันนี้เป็นธรรมชาติจัดสรรนะคะ มาให้เรานะคะ เราอยู่กับธรรมชาติ เราอยู่กับ สิ่งดีงาม สิ่งสวยงามธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ เขาจัดสรรมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ธรรมชาติ ข้างบนนี้ก็จะเป็น เหมือนกับเขาทำอะไรปะ เป็นสำนักงานเหมือนกันนะคะ ข้างบน ครั้งแรกนะคะนี่มีบีมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ได้เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันตรงนี้นะคะ เพราะว่ามาไม่ถึง อันนี้น่าจะเป็น นะโค้งตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นเพาะชำต้นไม้นะคะไว้สำหรับ ปลูกในบริเวณเขื่อนนะคะ ค่ะ น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่เกษตรเข้ามาจัด ทำ นะคะ ก็จะมีพยุงมาก พยุงรองลงมาก็จะเป็นยางนานะคะ ที่เห็น เยอะนะคะ แล้วก็มีตะเคียนทอง นะคะ แล้วก็ต้นไม้อย่างอื่นก็ไม่เยอะเท่ากับพยุงนะคะ พยุงอันดับหนึ่งเลยนะคะ นี่เราก็กลับออกมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น EP 3 กลับออกมาจากเขื่อนนะคะ ที่จะเป็น สีน้ำตาลนี่ก็จะเป็นต้นหญ้าที่แห้งแล้วนะคะ ต้นหญ้าแห้งแล้วเขาก็จะมีประโยชน์ยังไงคะ เขาก็จะสามารถย่อยสลายนะคะ ย่อยแล้วก็เป็น สารอินทรีย์ก็เป็นอินทรีย์วัตถุก็เป็นปุ๋ย นะคะ อันนี้ทางที่ไปดู นะเขา นะคะทางไป ปลานะคะ ไปตกปลาไปจับปลานะคะ มาดูไว้เผื่อข้างหน้ามาหาปลา <laughs> นะคะ เขาบอกว่ามีกุ้งมีปลา กุ้งฝอยนะคะ มีวันก่อนนะคะพี่ไป เขาบอกว่ามาจากเขื่อน มาจากห้วยสมง เขาบอกว่ามาจาก อ่างเก็บน้ำห้วยสมง ซื้อ50 บาทได้เท่ากับ100เลยนะคะ ได้เยอะมาก บีกินไม่แทบไม่หมดเลยอ่ะ วันนั้นที่ซื้อไปนะ 50 บาทก็ เหมือนกับ100 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ มีเรือให้เช่านะคะ มีเรือประมงนะคะ นี่เขามาหาปลาเขื่อนไปขายนะคะ โอ้บางคนเอา นี่ค่ะ เอารถมา หาปลานะคะ บางคนก็เต็นท์มากางด้วยนะคะ มีรถ แล้วก็มาหาปลานะคะ นี่ค่ะ เรือ มีเรือนะคะ ข้างหน้านี้จะมีเรือให้เช่า แล้วก็ เดี๋ยวพี่เขาจะเดินไปดู นั่นน้ำนะคุณเนี่ยขึ้นมา แต่ถ้าเวลาน้ำไม่เยอะขึ้นมาถึงข้างบนนี้เลยนะคะ ปิดการทำการประมงฤดูน้ำแดง ตอนนี้ได้นะคะ ถ้าจะเป็นฤดูน้ำแดงนี่เขาไม่ให้ ไม่อนุญาตนะคะ ถ้าเป็นปิดทำการประมงฤดูน้ำแดงนี้ห้ามทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำจืด มีไข่ประจำนะคะ มีไข่ประจำปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะ ถึง 31 สิงหานี้คือ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำทับลาน หรืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานี้ หรือห้วยสโมงนี้ก็คือจะห้ามนะคะ เขาจะห้ามจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่นะคะ น้ำแดงนี้เนี่ยแล้วใน เขาเรียกว่าฤดูน้ำแดงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นปลาวางไข่นะคะ เขาจะวางไข่นะ ก็จะมีรถมานะ มีรถมาเอาถังมาใส่ปลาหรือยังไงนะ ก็มีเข้ามา นี่ครั้งแรกที่บีเข้ามานะคะ ไม่เคยเข้ามา นี่เข้ามาครั้งแรกนะคะ เนี่ยจะเป็นอ่างเก็บน้ำ สมัยก่อนนี้ก็จะเป็น ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆนะกำลังสร้างนะ ก่อนหน้าที่บีเข้ามาอยู่ที่ปราจีนนี้กำลังสร้างเขื่อนอยู่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ น่าจะประมาณ 2-3 ปีใกล้จะเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ คือก่อนหน้านี้เขื่อนก็จะมีต้นไม้เป็นภูเขาแล้วก็มีต้นไม้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นเขาก็จะทำเป็น ก็จะเอาขุดต้นไม้ออกอะไรนี้นะทำเป็นอ่างอะนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ก็มีคนมา เนี่ยเข้ามาเอาปลา เอาเสบียงมาให้มาหาปลานะคะเขาบอกปลาเยอะใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ บีไม่ได้ลงจากรถนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนู้นมองไกลๆนะจะเป็นวิวเป็นภูเขาเป็นนะคะ ข้างหน้าจะเป็น ภูเขาเป็น มาหาปลากันนะคะ ค่ะบีก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะผิดพลาดประการใดก็กราบ ขออภัยด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยณที่นี้นะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ